เดี๋ยวผมลองเดินไปหน้ารถนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ นี่นะครับ ตัวผมอยู่นี่นะ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ใครที่กำลังหากล้องดีๆสักตัวหนึ่งมาใช้ไว้หน้ารถก็ลองเลือกตัวนี้มาดูก็ได้นะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ